2. ประชากรกับสุขภาพอนามัยและสุขภาพจิตใจ สุขภาพอนามัยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าประชากรประสบปัญหาด้านสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ การรักษาพยาบาลย่อมไม่สามารถประกอบอาชีพเป็นภาระให้สมาชิกในครอบครัว การที่ประชากรเพิ่มขึ้นทำให้ภาวะโภชนาและการศึกษาเลวลง เพราะทรัพยากรอาหารที่จัดสมาชิกช่วยกันทำมาหากิน เมื่อทำงานหนักก็มีผลต่อสุขภาพร่างกาย เนื่องจากจำนวนประชากรมีมากกว่าจำนวนแพทย์ พยาบาลทำให้บุคคลต้องการแพทย์ไม่ต้องการทำงานในโรงงานพยาบาลของรัฐและรักษาโรคที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมในการพัฒนาสุขภาพ สังคมไทยปัจจุบันจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น คนไทยต้องแข่งขันกับประกอบอาชีพ ดำรงชีวิต แข่งแย่งกันทั้งการเดินทางการบริโภคอาหารที่อยู่อาศัย แออัด การดิ้นรนเพื่อปากท้องของแต่ละคน ทำให้สมาชิกในสังคมเกิดความเครียด วิตกกังวล การดิ้นรนเอาตัวรอดนี้ทำให้ประชากรจำนวนมากป่วยทางจิตมากขึ้น มีการให้สารเสพติดให้โทษทั้งกายและจิตใจ เกิดการทำลายทั้งคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมสังคม 3. ประชากรกับการศึกษา การศึกษาเครื่องมือของรัฐบาลในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในสังคม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งพ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2545 มาตรา 10 วรรค 1 บัญญัติว่า การจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิผลโอกาสเสมอในการต้องการรักษา ขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ที่รัฐจะต้องจัด ให้อย่าง ทั่วถึงและมีคุณโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย การจัดการเรียนการสอนนั้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เรียนมี กระบวนการคิดเป็น ทำเป็นมุ่งให้ ผู้เรียน เป็นผู้ที่เก่งดีมีสุข จากรายงานวิจัยพบว่า วัฏจักรความจนมีตัวแปรตัวหนึ่งระดับการศึกษาต่ำ ทำให้ประกอบอาชีพ ที่ไร้ฝีมือ ได้บั่นน้อยไม่มีเงินออมไม่มีทุน เกิดภาวะหนี้สิน ทำสุขภาพกายจิตย่ำแย่ ต้องใช้เงินในการรักษาพยาบาลทำให้ความสามารถใน การทำงาน ลดน้อยลงรายได้ก็ลดน้อยลงดังนั้นจำเป็นต้องให้ลูกหลานออก จากการเรียนมาช่วยทำมาหากินและมีลูกหลานไม่สามารถส่งให้ลูกๆเรียนสูงได้ ฉะนั้น การพัฒนาการศึกษาจะช่วยให้ประชากรมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ แรงงานที่มีมือถือมีรายได้ จำช่วยดูแลครอบครัว ให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น 4. ประชากรกับความมั่นคงในชีวิต เพิ่มขึ้นของประชากรอย่างรวดเร็วทำให้ความเสียหายต่อความมั่นคงของชีวิตอย่างมาก เช่นเกษตรกรรมนำผลผลิตมาเพื่อบริโภคจำนวนมาก เหลือผลผลิตที่จะใช้เป็นพันธุกรรมน้อยลงทำให้การเพาะปลูกทั้งนั้นพื้นที่ในการเพาะปลูกเท่าเดิม สมาชิกต้องออกไปทำงาน ทำในเมืองเป็น แรงงานในวันทำให้ความมั่นคง